ถ้าเทียบกับข่าวนี้เนี่ยถือว่าข่าวเมื่อกี้นี่โอ้โหเบาไปเลยนะ
เด็กๆเลย
คืออันเนี้ย มาจากหนองคายจะไปใต้เหมือนกันนะฮะ โดนทหารเนี่ยสกัดจับไว้ได้ยาไอซ์889 กิโลกรัม
โอ้โห
ยาเคอีก200 กิโลกรัมมูลค่ารวมมากกว่า150 ล้านบาท
มีหนังเสือด้วยนี่นะ
นะ
ในภาพเนี่ย
ครับ
หนังเสือ
เนี่ยมีนะฮะเขาบอกว่าของกลางนะ มี ยาไอซ์อยู่ในถุงชา
เหมือนเมื่อสักครู่เลยฮะ
ใช่ใช่
เหมือนกันเลย
แล้วก็ยัดใส่กระสอบมา22กระสอบน้ำหนักรวม889กิโลกรัมนะครับ ยาเคตามีนก็อยู่ในถุงชานะครับยัดใส่กระสอบ5กระสอบน้ำหนักรวม200กิโลกรัม แล้วก็ไปพบอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะหนังเสือขนาดใหญ่1ผืนนะฮะ ของกลางทั้งหมดเนี่ยอัดแน่นอยู่ในรถกระบะตู้ทึบสืบเนื่องจากทางเจ้าหน้าที่ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนะฮะจังหวัดหนองคายได้มีการรับแจ้งจากสายข่าวบอกว่าในช่วงระหว่างวันที่1ถึง5ธันวาคมจะมีขบวนการค้ายาเสพติดลักลอบนำยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านข้ามแม่น้ำโขงมายังพื้นที่เมืองหนองคาย เจ้าหน้าที่จึงสนธิกำลังระหว่างทหารตำรวจฝ่ายปกครองวางแผนสกัดกั้นและก็จับกลุ่มนะครับ ก็เจอรถกระบะตู้ทึบคันดังกล่าวเนี่ยขับออกจากบริเวณโรงสูบน้ำบ้านบอนตำบลหาดคำไปตามถนนเส้นทางทางหลวงหมายเลข212เจ้าหน้าที่จึงสกัดกั้นและควบคุมรถไว้ได้ที่ปากทางเข้าบ้านดงเวนจากการตรวจสอบพบนายคมสันเป็นคนขับมาเพียงลำพัง นะฮะส่วนท้ายกระบะตู้ทึบก็อย่างที่บอกฮะขนยาเสพติดมาเต็มเพียบไปหมดนะฮะแล้วก็มีหนังเสือด้วย เห็นบอกว่าเนี่ยปลายทางเนี่ยจะลงใต้นะ นี่นะฮะเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าจะสืบสวนขยายผลกันต่อไปนะครับ
ครับ